เสาพันเสา
ไอ ไอแอน เร็วสิ เดี๋ยวถ้าใครทำให้เขาปลาหลุดนะโดนแน่
เดี๋ยว เดี๋ยวตัก
สวัสดีค่ะ พี่ๆนะนะทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนักตกปลาทุกท่านนะคะวันนี้เราจะมาหากับข้าวมื้อเย็นนะคะ ไปกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแข่งกันดูว่าใครจะได้ก่อนกัน เขามาลากแล้ว
พึ่งเอาเร็ว เอามาเดี๋ยวเร็วไม่อยู่ไหม อุ้ยเร็วอุ้ยหลุด
กระพงเล็ก ได้นะ ทุกคนคะเมื่อกี้หนูเราได้ปลาแล้วนะคะแต่หลุดค่ะ เสียดายมาก
เดี๋ยวให้มันจมลึกๆก่อนลึกๆเอาวัดเลยฟึบวัดเอออยู่แล้ว โอ้
ขอ
แอนมาตักตักปลาให้พี่เร็ว
เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวระวังรังพันพันเสา
เอาแล้ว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 แอน
พันเสาพันเสา
ไอ ไอแอน เร็วสิ เดี๋ยวถ้าใครทำให้เขาปลาหลุดนะโดนแน่
เดี๋ยว เดี๋ยวตักให้
เอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเย้
อืม
ในที่สุดก็ได้แล้ว
เอาถือดิ เอามา
โอ้โห
ถ่ายให้
เยี่ยมยอดกระเทียมดอง นี่นะคะแล้วก็ได้ปลากระพงแล้วนะคะดีใจมากเลย ขณะนี้แล้วก็ปิดคลิปแล้วนะคะขอบคุณ ม้านะเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชม ตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงจบคลิปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้าด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ